สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมีรถตู้นะครับเป็นรถครอบครัวมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะถามหาเจ้า Caravelle อยู่
ครับ
ช่วงนี้อาจจะขาดตอนนิดนึงแต่ว่ากำลังคัดเลือกรถเข้ามานะครับส่วนซีรีส์เจ็ดที่ลงไปเมื่อวานไม่ต้องโทรนะ
ใช่ฮะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เรียบร้อย
ซีรีส์เจ็ด ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม
ครับ
เกียร์คาร์นิวัล
ครับ
แล้วอะไรอีกวะ
อี สามเก้า
อี สามสิบเก้า ไม่ต้องโทรแล้วไปแล้วเรียบร้อยปิดแป๊บเดียวเอง
ครับ ครับผม
สำหรับเจ้าคันนี้นะครับวันนี้เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับกับเจ้า Caravelle นะครับตัวนี้จะเป็น T ห้า TDI นั่นก็คือตัวดีเซลเป็นรถปี สองพันแปด นะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับนะครับนั่นก็คือสีดำหายากนะครับเลขทะเบียนสวยครับให้ไปด้วยเลยนะครับรถคันนี้ความพิเศษของเธอนั่นก็คือตัวท็อปเป็น
ครับ
มูนรูฟ นะครับเบาะหน้าอย่างที่พี่เบนซ์อยากได้
ใช่ โหมากเลย
ปกติ Caravelle เนี่ยเบาะหน้าเนี่ยเขาจะนั่งตึง
นั่งแบบว่าปรับไม่ได้ใช่
ขยับไม่ได้ปรับไม่ได้ตัวนี้เบาะหน้าขยับได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนั่งหน้านั่งได้สบายแน่นอน
ครับผม ใช่
ส่วนเบาะหลังนะครับเป็นความพิเศษของเธอเองแล้ว
โอ้โห ที่สุดเลย
เป็นเบาะนวด
ใช่ใช่ฮะ
เบาะนวดไม่พอยังเป็นเบาะพนักพิงไฟฟ้าอีกไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ มาฮะคุณผู้ชมมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้าโฟคาราเวล T ห้า คันงามคันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับผมข้างหน้าเขานี่เลยโลโก้ วี ดับเบิลยู ของเขานะครับผมโครเมียมเขาก็ยังคงเงาสวยงามอยู่นะครับกระจังหน้าของเขานี่ไม่มีหักไม่มีฟันหล่อนะในส่วนที่เป็นโครเมียมก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
ทะเบียนเป็นฮอนฮูชอชิงเก้าศูนย์ห้ากรุงเทพมหานครนะครับผมป้ายสวยกันนี้ก็ให้รถไปเลยนะเพราะว่าเจ้ารถตู้เนี่ยหมวดทะเบียนใหม่มันจะเป็นหนึ่งนอหนูแล้วก็ตื้อๆไป
ใช่
ก็อันนี้เป็นฮอนฮูนะครับผมก็เป็นหมวดเก่าของเขาเลยนะก็มีคุณค่านะครับแล้วก็ไฟหน้านี่ถือว่ายังสภาพเล่นใสสวยงามอยู่นะครับผมและที่สำคัญอีกคันอย่างเลยคันนี้เป็นตัว
ครับผม ครับ
Minorchange แล้วด้วยนะเพราะเป็นไฟกลมคู่อย่างนี้นะครับผมตัว
อืม
reflector ข้างในเขาก็ยังสวยงามอยู่นะครับ
ครับผมมาถึงสีด้านตัวถังกันบ้างฮะคุณผู้ชมครับสีดำเงาฉ่ำสวยงามทั้งคันอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานไม่น่าเกลียดนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปทำเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วแล้วก็นี่ดูล้อของเจ้า T ห้า คันนี้นะสภาพล้อแม็กเขานี่สภาพสวยงามเลยนะครับผมดอกยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานนะและที่สำคัญคันนี้มีตัวครอบน็อตล้อแต่งมาให้ด้วยนะครับผมก็ ทำให้ตัวน็อตล้อดูเรียบร้อยดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ฮะ
อ่านี่ข้างบนนี่ Exclusive Line อ่าบ่งบอกถึงความหรูหรา
อ่า
Exclusive ของเจ้าคันนี้แน่นอนนะครับผมกระจกด้านหน้าเห็นไหมสังเกตว่ามันจะเป็นใสๆนะ
ครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะทึบก็ทำให้ฝั่งคนขับเนี่ยเขาดูแบบขับง่ายขึ้นเวลาถอยเวลาเดินหน้าเวลาเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนฝั่งด้านหลังเนี่ยสำหรับ
ใช่ครับ ครับผม เป็นส่วนตัว
ผู้บริหารนั่งหลังอยากมีความเป็นส่วนตัวนะครับผมฟิล์มเขาก็จะมืดกว่านะแล้วแถมที่สำคัญเขาจะมีม่านติดรถมาให้ด้วยก็ยังคงใช้งานได้นะครับ
อ่า ครับผม ใช่ฮะตัวถังใหญ่โตแน่นอนฮะตอบโจทย์นะฮะสำหรับใครที่จะทำแคมปิ้งหรือว่ารถครอบครัวเดินทางแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับผมหรือเหมือนกระทั่งผู้ผู้ชมบางคนที่อยากไปเป็นแบบผู้บริหารนั่งหลังนะ
อ่า
ด้วยความที่เป็นสีดำด้วย Caravelle ด้วย T ห้า แบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
ก็ยังคงใช้เป็นรถที่แบบสำหรับผู้บ้านผู้บริหารได้อยู่นะครับผมล้อหลังของเจ้า T ห้า คันนี้นี่ล้อแม็กเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมมาพร้อมกับตัวที่เป็นน็อตครอบล้อเอ้ยครอบตัวน็อตล้อก็ยังสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ดอกยางพร้อมใช้งานครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเลนหน้าฝั่งข้างซ้ายของเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับผมแล้ว reflector ข้างในนี้ก็ยังไม่ลอกนะครับสวยงามเลยเป็นไฟตัว Minorchange แล้วด้วยนะครับนี่ตัวถังด้านข้างเห็นไหมสีดำของเขานะดูหรูหราดูดีมากๆนะครับ
ใช่ฮะเท่านั้นยังไม่พอนะต้องบอกเลยว่าคุณลองฟังเดี๋ยว
โอ้โหบางมาก
แม่งบางทั้งคันนะคันนี้ผมเดินเคาะดูนะ
ใช่ ใช่ครับผมนี่ล้อหน้าฝั่งข้างซ้ายเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมตัวครอบน็อตล้อก็มีมาให้เช่นกันแล้วก็ดอกยางเขายังพร้อมใช้งานนะครับนี่ดูไฟเลี้ยวแก้เขาสิยังใสสวยงามอยู่เลยนะแล้วก็ Exclusive Line นี่มีมาให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
ภาษีคันนี้เป็น สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก อันนี้ขาดเดี๋ยวเราจัดการต่อให้เป็นปี หกเจ็ด ก็ใช้กันถึงปีหน้าได้เลยครับ
ใช่ฮะใช่ฮะคุณผู้ชมฮะตัวถังด้านข้างฝั่งด้านซ้ายนะคุณผู้ชมครับลองดูดิฮะคือว่ามันสวยงามขนาดไหนนะคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วจะบอกว่าจริงๆโฟล์กเนี่ยขับยังไงก็ไม่ตกรุ่นนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือ
ใช่
body หรือตัวถังเขาอ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก
เยอะ ใช่
จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยยี่สิบสามเนี่ยไม่ยังเหลี่ยมๆอย่างนี้อยู่
คือเอาจริงๆนะถ้าสำหรับคนไม่เล่นรถเลยละกัน
ดูไม่ออกหรอก
ที หก ที ห้า เนี่ยมองห่างตาผมว่าแยกแทบแยกไม่ออกเลยนะ
ใช่ ใช่ และและอีกอย่างนะเชื่อไหม <coughs> ถ้ามันไม่ดีจริงนะจะบอกเลยผมเองไม่ใช้ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย
ติดใจไม่ยอมขายแล้วด้วย
ไม่ขายด้วยใช่ใช้เองด้วย
ใช้มายาวนานเลยนะครับผมนี่ตัวด้านหลังนี่ดูคมสันเขานะสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ล้อแม็กนี่เห็นไหมสภาพสวยงามเช่นกันตัวครอบน็อตล้อก็อยู่ครบนะครับผมแล้วก็ตัวดอกยางพร้อมใช้งานครับ
ใช่ฮะ มาดูด้านบั้นท้ายความใหญ่โตอลังการของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ด้านบันท้ายของเขาไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายอยู่ในสภาพที่สวยงามไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมโลโก้ วี ดับเบิลยู ของเขานี่โครเมียมเงาสวยงามเลยครับ
ครับผมโลโก้ ที ดี ไอ ยังอยู่ครบนะฮะคุณผู้ชมครับไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมสวยงามเช่นกัน
ใช่ครับผมแล้วด้านบั้นท้ายของเจ้าคันนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สี่ จุดเลยนะครับผมก็ทำให้เวลาเราถอยเนี่ยกะท้ายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ฮะ
อ่ะดูห้องด้านหลังหน่อยดูโช้คเขาสินี่
โอ้โหเป็นไงฮะ
แข็งแรงสมบูรณ์
ต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวดีดคางแตกนะ
<laughs> ใช่เพราะว่าโช้คเขาแข็งแรงมากเดี๋ยวดูดิ
แข็งแรงมาก
ดูดิโอ้โหบอกเลยว่าโช้คเขายังแข็งแรงอยู่นะเพราะว่าถ้าบางคันมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องเดินเท้ามันไว้นะเพราะประตูมันจะไหลลงนะครับผม
ใช่ฮะ อ่าใช่ครับ ครับผม
อ่ะดูด้านหลังของเขานี่เดิมๆนะครับผมก็ยังคงสภาพสวยงามอยู่นะ
ใช่ครับ
สีแดงนี้เขาตัดเพิ่มมาเพื่อให้พรมด้านล่างไม่สกปรกง่ายนะครับผมนี่ตัวพรมขาวด้านล่างก็ยังอยู่ไหมเห็นไหมขาวสะอาดเลยนะครับ
ไม่เปิดอ่า ครับผม
ไฟประตูฝั่ง <laughs> ไฟห้องสัมภาระด้านซ้ายติดครบปกตินะครับภายในเดิมๆเลยแล้วก็อันนี้บอกเดี๋ยวตอนด้านในจะโชว์ให้ดูอีกทีว่ามันปรับสองข้างได้แล้วก็สไลด์ได้นะครับ
ครับ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบครับผมก็สำหรับเจ้า Caravelle นะคุณผู้ชมก็รู้ๆกันอยู่เลยว่าพอเป็นดีเซลเนี่ยมันจะได้ความประหยัด
ใช่แน่นอน
แล้วก็อัตราเร่งในรอบต่ำเนี่ยดีขับมันๆเลยครับผม
ครับผม ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและอีกหนึ่งอย่างนะฮะเนื่องจากเป็นดีเซลนะคันนี้แน่นอนฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเช่นเคยนะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันความไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับผมนี่พี่ก๊อฟดูหน่อยเพจเดิมคู่ตัวของเขาคันนี้นี่ยังอยู่นะครับผมตำแหน่งเดิมของเขาเลยนะแล้วก็ตัวกันความร้อนที่กระโปรงเขาก็ยังสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ มาดูอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญกับเจ้า T ห้า คันนี้เลยนะครับผมมาดูประตูไฟฟ้าเขาหน่อยดีกว่านี่เปิดด้วยสไลด์ด้านขวาด้วยรีโมทก่อนเลย
ครับ
นี่เป็นง่ายใช้งานได้ปกตินะครับแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดจากข้างในนะครับ นี่เลยคลิกเข้าไปอย่างนี้นี่ใช้งานได้นะครับเมื่อกี้เปิดด้วยรีโมทรอบนี้ผมจะเปิดด้วยมือเปิดตัวนี้นะ
อ่ะ
เปิดไปเลย นี่ใช้งานได้เช่นกันนะครับผมอีกหนึ่งตำแหน่งเลยคือตรงคนขับนะ
ครับผม ใช่ฮะ
มาโชว์ให้ดู นี่ฝั่งคนขับนะครับ กดป้ายตืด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  นี่ปิดนิ่มนวลเลยนะครับผมพี่ก๊อฟอ้อมไปฝั่งโน้นมา ต่อที่ประตูฝั่งด้านซ้ายกันเลยนะครับ มาเลยมาเลยนี่รอบนี้จะขอเปิดด้วยรีโมทก่อนเช่นกันนะครับผมฝั่งข้างซ้ายเขาเนี่ยจะกดที่ปุ่มสีแดงด้านข้างแบบนี้นะกดไปเลยนี่จึ๊ก เปิดออกใช้งานได้ปกตินะครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดจากข้างในตรงนี้เลยนี่ ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับนี่ลื่นๆเลยนะ เสร็จเวลาเปิดผมคลิกตรงนี้ นี่ใช้งานได้ปกตินะอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือของคนขับเดี๋ยวจะปิดให้ชม นี่ของคนขับนะก็ใช้งานได้ปกติครบถ้วนทุกตำแหน่งทุกประตูเลยครับ
มาดูด้านภายในเจ้ารถโฟล์กตู้คันงามคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนี่เลยพลาสติกของเขานะครับอยู่ในสภาพสวยงามไม่มีแตกหักไม่มีโบนะครับผมช่องใส่ของมีมาให้ถึงสองชั้นเลยนะข้างบนนี่ก็ใส่ได้ข้างล่างนี่ใส่น้ำขวดใหญ่ๆขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้สบายๆเลยนะครับช่องโพงไม่มีแตกหักนะครับมากระจกไฟฟ้า ลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะพี่เบนซ์ปรับข้างไฟฟ้าให้ผมหน่อยครับ
ครับผมไปทางซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลงครับผม
ลงครับผมนี่แล้วก็กระจกของเจ้า Caravelle ข้างซ้ายเขาจะเป็นทรงตั้งอย่างนี้มานะก็ยังอยู่เดิมๆครบครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมมานี่ลองมาดูภายในนะคุณผู้ชมครับภายในสวยงามมากนะฮะดูดุมากนะเป็นสีดำนะคุณผู้ชมครับเบาะหนังสภาพดีนะฮะคุณผู้ชมครับไม่แตกไม่ขาดนะได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะฮะและต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้มีความพิเศษคือ
ใช่แล้ว ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลยมากๆคือจะบอกว่าจริงๆแล้วโฟล์กตู้
ใช่
Caravelle นะรถผมเองอ่ะผมใช้ยันทุกวันนี้นะคือเบาะหน้าเนี่ยนั่งอ่ะคือเขาจะไม่สามารถปรับคือถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะ
ใช่
นั่งได้แต่ก็ไม่สามารถปรับพนักเอ่อพนักพิงให้มันเอนขึ้นเอนลงได้แต่คุณดูคันนี้นะฮะคุณผู้ชม
พนักพิงได้ ใช่ เดี๋ยวปรับให้ชมเลย
มา
อ่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟผมขออนุญาตนะจะให้นั่งให้ดูนี่เนี่ยคือพอเวลานั่งอย่างนี้ใช่ไหมปกติแล้วว่าเวลาเราจะเอนหลังใช่ไหมมันจะหมุนตรงนี้ได้นี่ นี่สมมติผมเอาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมซึ่งปกติแล้วเจ้า
อืม
Caravelle T ห้า เบาะตำแหน่งเนี้ยมันจะไม่สามารถปรับได้
ใช่ครับ
แต่ว่าคันนี้สามารถปรับได้ไม่พอปุ๊บผมเรื่องนี้อีกนิดนึง
อ่ะ
นี่เป็นไงเพื่อเพิ่ม legroom ให้ผมใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็สามารถปรับได้แล้วต้องบอกว่า option นี้ไม่ได้มีทุกคัน
ใช่
แล้วไม่มีทุกคันไม่พอร้อยคันมีกี่คันดีวะเพราะตั้งแต่เรารีวิว
อ่าใช่ฮะ
Caravelle T ห้า มาเนี่ยก็เพิ่งมีคันนี้ที่เป็นแบบปรับแบบนี้ได้นะ
ใช่ครับผม
นอกนั้นก็เป็นแบบหลังแข็งกับ walk through ไปเลย
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้นะฮะข้อดีหนึ่งอย่างของคันนี้เลยนะคุณผู้ชมฮะผมว่าแจ๋วจริงๆนะฮะมาต่อมาที่ด้าน
อ่ะ
dashboard หรือด้านคอนโซลหน้าของเธอนะคุณดูดิความใหญ่โตความอลังการของเธอคุณดูคอนโซลนะว่ามันสวยงามขนาดผมบอกเลยนะคอนโซลเดิมที่สวยมากนะฮะทุกอย่างนะฮะตรง control ตรงกลางช่ององค์ช่องแอร์นะสมบูรณ์นะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับวิทยุคุณจะได้เป็น ดี วี ดี นะฮะคุณผู้ชมครับจากโรสตาร์นะ ซี ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับระบบเกียร์แน่นอนนะคุณผู้ชมครับเป็นเกียร์อัตโนมัติฮะ
ใช่แล้ว
control ทุกอย่างของเดิมจากโรงงาน มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับแผงประตูฝั่งข้างขวาด้านคนขับนะครับสภาพพลาสติกของเขานี่ก็ยังคงสวยงามเช่นกันนะไม่มีแตกหักไม่มีโบนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยมีช่องใส่ของมาได้ถึงสองชั้นเช่นกันด้านล่างก็ใหญ่โตใส่น้ำขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้สบายๆเลยนะครับ
ครับผม
มากระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง ขึ้นลื่นๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับ ลองสักครู่นะปุ๊บผมปรับข้างกระจกด้านขวานะครับไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่เพื่อที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นแนวตั้งฝั่งขวาก็จะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับผมก็เดิมๆเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมมามาถึงนี่ฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะคุณผู้ชมครับก็คือเบาะคนขับนั่นเองคุณผู้ชมสวยงามมาก
โหสวยจริง
ไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างไม่มีร่นทั้งเบาะนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วพนักพิงฮะและพนักพิงของเธอก็ยังมีนี่ด้วย
นี่
ที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ฝั่งนี้ด้วย นี่ซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวานะฮะ มาต่อมานี่คุณจะมาดูนี่พวงมาลัยของเธอนี่เดิมๆนะคุณผู้ชมครับสวยงามมากผมบอกเลยนะคุณผู้ชมครับโดดเด่นด้วยโลโก้
ใช่แล้ว
VW Volkswagen นั่นเองมาพร้อมระบบ Airbag ให้คุณผู้ชมได้อุ่นใจเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับต่อมาที่ด้านไมค์กันบ้างนะสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเป็นไมค์นะฮะหนึ่งแสนนะฮะสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสามไมค์นะฮะคุณผู้ชมครับร้านเราขายไมค์ไทยๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์เด็ดขาดครับคุณผู้ชมครับบนหัวผมฮะตำแหน่งไฟตรงกลางติดนะฮะบังแดดฝั่งด้านขวาครับเวลาเปิดลงมานะไม่มีกระจกนะฮะกับไฟแต่งหน้าให้จากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมนอกจากมียันอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว <laughs> ครับ
ฝั่งด้านซ้ายฮะไม่มีกระจกกับไฟแต่งหน้าให้จากโรงงานเช่นกันนะแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือบนหัวผมนั่นเองฮะมูนรูฟบานใหญ่ๆโตๆแบบนี้ของเขานั่นเองคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว นี่ตอนตอนนี้เราเปิดกระจกไว้ก่อน
ปิดซะหน่อยฮะ ในเรากระดกนะแต่ตอนนี้เราปิดให้เรียบนะคุณผู้ชมครับผมอ่าจังหวะแรกฮะคุณผู้ชมครับผมอันนี้คือเปิดจังหวะแร่ก
อ่านี่ปิดปกตินะครับ นี ลื่นๆเลย ปึ๊บ
ถ้าอยากจะให้สุด ค้างนะฮะคุณผู้ชม มันก็จะเปิดไปสุดนะคุณผู้ชมครับกว้างเลยใหญ่โตเลย
นี่เป็นไง กว้างนะ ใช่แล้ว
แบบเปิดปุ๊บนี่เย็นสบายเย็นหัวเลยนะคุณผู้ชมครับผมปิดครับผมนี่ฮะเราก็จะเลื่อนมาปิดได้แบบปกติไร้กังวลเลยนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบโอ้โหแดดมันลงหัวชั้นม่านอยู่ตรงนี้ฮะเพียงแค่ลูดมาทุกอย่างจบ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วต้องย้ำว่า Caravelle T ห้า Moonroof ก็ไม่ได้มีทุกคันนะครับ
อืม ใช่ครับ มาดูห้องโดยสารแถวสองด้านหลังของรถโฟล์กตู้คันงามคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ ขอเริ่มจากฝั่งคอนโซลก่อนดีกว่าเนอะพี่ก๊อฟเราจะได้ไล่จากหน้าไปท้ายทีเดียวนะ
ครับ ใช่ฮะ
คอนโซลของเขาเริ่มเลยนี่เป็นไงสภาพสวยงามนะตรงนี้มีที่วางของเป็นวางแก้วได้นะครับที่สำคัญนี่รองเท้ารองที่แบบเอาไว้รองเท้าของผู้โดยสารหรือจริงๆแล้วอ่ะถ้าสับบ้านไหนมีผู้เด็กเด็กๆนั่งสามารถนั่งได้นะนี่แล้วเขามี
ครับผม หรือว่าจะนั่งก็ได้ อ่า เด็ก
safe เข็มขัด safety belt มาให้ด้วยนะแล้วหมอนตรงนี้มันเอาขึ้นได้เห็นปะก็สามารถเนี่ยเด็กสัก
ๆใช่ฮะ ครับ
อายุ เจ็ดแปด ขวบนั่งได้
อืมใช่
ใช่นะครับผมก็นี่ใช้งานได้นะนี่เก็บกลับเลยใช้งานได้นะแล้วก็ไล่จากนี้ไปเลยแล้วกันเนอะตรงกลาง ตรงกลางก็จะมีจออันนี้มาให้นะครับผมมันก็สามารถสไลด์ขึ้นไฟฟ้าได้อยู่นะแต่อันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงด้วยความที่ว่ามันโบราณแล้วแหละ
ครับผม นี่จอทีวี อ่าโบราณ
ยุคนี้คุณผู้ชมไปใส่เป็นจอ แอล อี ดี รุ่นใหม่ๆได้สบายๆเลยหรือว่าแม้กระทั่งจอรุ่นใหม่ๆบางรุ่นมันเป็นสมาร์ททีวีเนาะ
ใช่ฮะ อ่า
มันก็ built-in เป็น Android เข้าไปให้ได้เลยคุณผู้ชมก็ไปต่อสัญญาณอะไรใช้ให้มันเป็นแบบ generation ใหม่ๆได้สบายเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เราเราให้ดูว่าระบบไฟฟ้าใช้ได้นะอันนี้คุณผู้ชมไปทำต่อได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเก๊เก็บของมาให้แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขามีชุดเครื่องเสียงมาให้นะแล้วต้องบอกว่าเครื่องเสียงโคตรเพราะ
ใช่ครับ อืม อืม
ฟังเลยไหมนิดนึงนะขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงนะ
อ่ะได้จัดไป จัดไปฮะโอ้โห นี่
เพราะมากบอกเลย
เรียกได้ว่าจัดมาเต็มนะ
ใช่เพราะเขาจะมีตัวซับวูเฟอร์มาใช่ไหมแล้วก็จะ
รถกูยังไม่ได้อย่างนี้เลย
แล้วจะมีลำโพงอยู่ด้านหลังเปิดทีนี่ตึ๊บๆเลยนะ
เออ ครับผม
วันนี้มีคนเพิ่งเอาเราไปทำเครื่องเสียง
เออ
เสียเสียแล้วเสียแล้ว เสียแล้ว
ยังไม่เคยฟังเหมือนกัน
ก็ ก็ตัวจอตัวเครื่องเสียงก็ช่วยดูแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวฉากกั้นเขากระจกกั้นนี่ก็
เออ กระจกนะฮะ ระหว่างคนขับกับห้องโดยสาร
ก็ยังเอาขึ้นได้นะครับผมอ่ะลงนี่จากด้านหลังก็ยังคงใช้งานได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ผมข้ามไปอีกหนึ่งลืมเลยตรงนี้จะมีเก๊ะ
อืม
เก๊ะก็ใช้งานได้นะครับผมอ่ะ
โอ้โห เป็นไง
นี่คือซีกนี้นะอ่ะต่อซีกพี่เบนซ์
คือแค่เคาน์เตอร์ตรงกลางนะอ่ะแค่เคาน์เตอร์ฝั่งนั้นผมเช่นกันนะนี่เกะข้างล่างนะคุณผู้ชมครับเปิดอ๋อบอกตัวแรงอยู่ในนี้นี่เอง
อ่ะ แหมตัว ตัวใช่ตัวที่ทำให้มันตึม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 
โอ้โห นี่นะฮะแล้วก็บอกของเขานะฮะก็มีที่วางแก้วเหมือนทางฝั่งด้านนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ยังสไลด์ออกมาได้ใช้งานได้ปกติเลยฮะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เบาะไฮไลท์ของเบาะเขาดีกว่า
ใช่แล้ว ใช่ครับผม นี่ บอกให้ผู้ชมผู้ชมดูนะ
อ่ะให้ให้ดูให้ดูสภาพเบาะก่อน
สวยงามนะ
ใช่
และเป็นสีดำดูหรูหราด้วยแล้วก็ที่สำคัญดูแลง่ายด้วยไม่สกปรกง่ายนะครับผมแล้วดูเส้นได้เขาสิเรียงสวยงามไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีปริเลยนะครับผมอ่ะฝั่งข้างซ้ายก็
อ่ะ ครับผม ใช่ฮะ ฝั่งด้านซ้ายเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับสภาพหนังนะถือว่าสวยงามผมบอกเลยนะคุณผู้ชมมันไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างไม่มีร่นทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะคือแล้วแม่งไฮไลท์มากเบาะ
นี่อ่ะพี่ก๊อฟดู control ฝั่งนี้นะ
คือรถผมยังไม่มีเลยนะ
เวลานั่งนะเวลาแบบขับไปไหนนะคันนี้
อ่าอ่า
บางทีก็อยากโดดมานั่งหลังมั่งนะ
อ่า
นี่ดูนะครับผมก็นี่เลยเป็นปรับเอนไฟฟ้านะครับอันนี้เอาขึ้นมานะเอนลงนี่ เห็นไหมระบบไฟฟ้าเขาก็ยังคงใช้งานได้นะครับ ทั้งขึ้นและทั้ง ทั้งลงทั้งขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนวดไฟฟ้าเขาเนี่ยเขาจะมีระบบสามารถเซตได้ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถนัดหรืออะไรกดปุ่มแรกที่เป็น auto ไปเลย มันจะมีไฟขึ้นสีแดงเห็นไหมพอมันขึ้น auto มาแล้วเนี่ยมันจะมีการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้เรานะ
ใช่ใช่ใช่
บอกเลยว่าเดินทางไกลเนี่ยสบายนะสบายมากนะครับผมอ่ะพี่เบนซ์โชว์ฝั่งข้างซ้ายหน่อย
อ่า อ่า ฝั่งด้านซ้ายเช่นกันฮะอ่ะฝั่งด้านซ้ายนะฮะดูจากพนักพิงนะคุณผู้ชมครับ เป็นงานลงไฟฟ้า ขึ้นไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็มีเบาะนวดเช่นกันนะฮะคือปุ่มเขาจะอยู่ด้านข้างเนี่ยนะฮะเป็นออโต้เป็นอะไรพวกนี้คือจริงๆแล้วปรับอ่ะคุณผู้ชมอ่ะไม่เห็นหรอก
ใช่
แต่ว่า
ลองมานั่งดู
มานั่งมันรู้สึกมันรู้สึกแล้วมันนวดจริงๆนะใช้งานได้ปกติด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อไปฮะคุณผู้ชมครับมาดูอีกแถวหนึ่งดีกว่า
อ่ะพี่ก๊อฟต่อมาแถวหลังได้แถวหลังกันเลยมา อันนี้ก็จะเป็นเที่ยวแถวนั่งตอนหลังนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Caravelle เนี่ยในบางคันแล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ซะด้วยก็คือบางคันเนี่ยเขาจะไม่สามารถปรับเอนที่เป็นแยกซ้ายขวาได้
ใช่
เวลาไปเนี่ยเขาจะไปไปทั้งก้อนทั้งแถวเลย
ไปไปทั้งแถว อืม
ซึ่งคันนี้มันจะสามารถแบ่งเป็นก็คือ หกสิบ กับ สี่สิบ
ครับ
แยกเอนได้สองข้างนะครับผมก็นี่ให้ดูเลย นี่ข้างนี้เอนได้เช่นกันนะแล้วข้างนี้ด้วย ปึ๊บ นี่เห็นไหมเขาก็จะสามารถเอนได้ทั้งสองข้างนะแล้วสองข้างที่เอนไปเนี่ยเขาจะมีตัวเท้าแขนมาให้ด้วย ก็สามารถทำให้รถเนี่ยนั่งสบายได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกมันจะสามารถสไลด์ได้นี่ตัวก้านเขานี่เห็นไหมสามารถถลายเข้าสไลด์ออกได้อีกนะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็จะมีแอร์มาให้เนี่ย
ใช่
ถึงแถวนี้เลยนะ
ครับผม
ก็บอกเลยว่าแถวหลังเนี่ยนั่งแอร์ถึงทั่วถึงแน่นอน แล้วก็ม่านข้างที่ผมบอกไปแล้วที่เขาเจ้าของเริ่มติดรถมาให้นี่ข้างซ้าย ตรงนี้นี่ข้างขวาก็มีมาให้นะครับ
ครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Volks Caravelle T ห้า TDI คันนี้นะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่เบาะแถวหลังสุดนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า ขนาดเบาะแถวหลังนะครับยังนั่งสบายเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ตำหนิรถมีบ้างนะครับรถมือสองเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับตรงนี้นะเขาน่าจะขาดหรือย่นไปนะครับอ่าเล็กน้อยนะครับอย่างอื่นผ้าหลังคาด้านหลังสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะผมจะเลื่อนมาเป็นเบาะแถวสอง นะครับ นี่เลย ด้านหลังนะครับ เบาะเบอะทุกอย่างสวยงามนะครับ ฝั่งแถวสองก็สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะ วิทยุนะครับอย่างที่บอกไปนะครับได้เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ ดูเนี่ย โอ้โห ผมจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ทีวีอย่างที่บอกไปจอเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าเขาเป็นจอเอ่อ จอเก่าแล้วโบราณแล้วนะครับ จอนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับเป็นจอรุ่นใหม่นะครับผมแนะนำเลยว่าวิทยุเครื่องเสียงชุดใหญ่ชุดนี้นะครับสามารถทำเป็น home theater ได้เลย ตอนนี้นะครับ เปิดเขาเรียกเป็นกระจกกั้นห้องผู้โดยสารอยู่ข้างข้างหน้าเนี่ยคุยกันเราจะไม่ได้ยินนะครับ ไอ้เอาลงหน่อยเอาลงตรงนี้ได้นี่หว่า นี่นะครับ เป็นไง โอ้โหตำหนิอีกนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือผ้าหลังคาด้านหน้าจะมีย่นนิดนึงตรงนี้นะครับอ่าให้เห็นตำหนิกันไปเลยนะครับ อ่ะจัดไปครับ นี่ขึ้นสะพานนะครับ
อันนี้คือขึ้นเนินนะครับ
ดีเซลนะครับ
แม่มอไซค์ขวางเรา
มอเตอร์ไซค์ขวางอยู่ไปเลยครับเห็นไหมฮะ
เออเป็นไงเป็นไง
เห็นไหมฮะ
อ่า
ไม่
โอ้โ
สไตล์
ธรรมดา
ห
ดีเซล กดปุ๊บมาปั๊บสไตล์ดีเซลอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้โห
โอ้โห
วิทยุด้านหน้าเนี่ยเสียงเขาแยกจากด้านหลังไหม
แยกกันครับผมแต่ว่าตอนนี้คือพอดี
แยกกันนะ โอ้ยโอ้ยเบาๆ
ตัว ตัวปลดที่ขึ้นวิทยุเสียง
หัวกูมงหลังคาเนี่ย
เปิดที่ขึ้นวิทยุมันอาจจะไม่ชัดครับผมแต่ว่ามันแยกมันแยกกันหน้าข้างหลังคนละคนละโซนกันเลย
ครับ ครับอ่า
นะเมื่อกี้กดที่ด้านเดียวนะไหนๆก็ขอพูด
เปิดมูนรูฟหน่อย
cruise control แป๊บนึงนะ
อ่า
นี่พี่ก๊อฟนี่ใช้ cruise control อยู่นะ
เปิดเปิดเปิดจอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ cruise control ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็นี่เมื่อกี้ที่กดให้ชมเมื่อสักครู่ก็คือเครื่องนี้อีกทีที่
เห็นไหมฮะโอ้โหดึงว่ะ
นะคือสไตล์ดีเซลมันมาแบบ
นี่มือต้องจิกเบาะอย่างนี้นะ
<laughs> คือคุณผู้ชมมาอยู่หลังกล้อง GoPro เนี่ยถ้าไม่เห็นด้านหน้านี่ต้องแบบต้องบอกว่าพี่ก๊อฟนี่แบบทุ่มเทการถ่ายทำมากเลยนะ
เออ เออ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเขาลอดตรงช่องกระจกมา
หัวมันทิ่มหลังคาเนี่ย
ก็ก็คือเครื่องยนต์ของเขาครับผมปกติสมบูรณ์ครับผมก็คืออัตราเร่งเนี่ยมาทันใจเลยสไตล์ดีเซลเทอร์โบของเขานะก็คือเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์ก็เปลี่ยนปกติทุกอย่างครับผมแล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์ไม่มีเสียงกุกกักเลยก็แล้วสไตล์ Caravelle นะก็จะเป็นแบบหนึบๆนะ
ครับ
สไตล์รถตู้ที่สามารถแบบวิ่งความเร็วสูงๆได้แล้วคุณผู้ชมยังแบบสบายใจได้นอนหลับได้แบบสบายๆเลยสไตล์ของเขาเจ้า Caravelle เขาอยู่แล้วครับผม
ครับ ครบเครื่องนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ตัวนี้อย่าลืมนะครับเป็นตัวท็อปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าต้องไวจริงๆนะครับเห็นไหมฮะ โอ้โหเอ้ย นั่งไปเลยครับผู้บริหารครับ สบายๆครับไขว่ห้างได้เลยนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Volks Caravelle T ห้า ทีดี
อ่า
ไอ ดีเซล และยังเป็นตัว Minorchange อีก
ใช่แล้ว
Minorchange อีกไม่พอยังคือตัว
ครับ
Exclusive Line
อ่า
และเป็นตัวท็อป moonroof เบาะนวดหลังเบาะไฟฟ้าฉากกั้น
เบาะหน้าปรับได้
เบาะหน้าปรับได้
โอ้โหที่สุด
สิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องไปทำกับรถคันนี้นะครับมีอยู่แค่อย่างเดียว
อืม ครับผม
นั่นก็คือทีวี
ครับใช่
ก็อย่างจะบอกว่าเขาเขาเป็นทีวีโบราณแล้ว
มันเก่าแล้วไม่มีใครใช้แล้ว
คือเอามาใช้ตอนนี้ก็ตอบสนองไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครใช้ ไม่ได้เลยใช่ใช่ใช่
ใช่นะฮะคุณผู้ชมก็ไปหาเปลี่ยนเอาแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปเปลี่ยน
ครับ
ให้ทางร้านวิ่งเปลี่ยนให้ก็ได้คิดบิลตามจริง
ใช่ฮะ ครับผม
นะครับรถคันนี้นะครับผมกับพี่เบนซ์นะครับจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับจำเลยราคาโคตรถูก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
เริ่มต้นดาวที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฮะ
แย่งให้ทันนะ ผมบอกเลยนะ
ใช่
Caravelle สีดำและสเปคแบบนี้
ครับ
ไม่เกินสองคืน
มาไวไปไว
ปลิวนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ